ขออนุญาตสอบถามนิดนึงเมื่อวานนี้ที่มีหญิงสาวชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่เขาออกมาเปิดเผยกระบวนการที่จะยึดที่ของประเทศไทยในโซนบ้านหนองจานตรงเนี้ย
ครับ ครับ
กองทัพมีข้อมูลไหมฮะ
กองทัพไม่ได้มีข้อมูลทั้งหมดนะครับเพียงแต่ข้อมูลก็เหมือนที่สื่อมวลชนได้ให้ไว้นะครับก็คือหนึ่ง กำนันลีเนี่ย เป็นทหารเก่านะครับแล้วก็ ผันตัวมาเป็นฝ่ายปกครองก็คือมาเป็นกำนันนะครับแล้วก็มีการกว้านซื้อที่ดินนะแต่อาจจะสอดรับกันกับ บริเวณที่เราเห็นวันนี้ว่าเวลาเราไปดูตามแนวคลองลึกอ่ะ เราจะเห็นที่ดินที่ เอื้อประโยชน์สำหรับการผ่านเข้าออกที่คลองลึก ก็คือสร้างรั้วสูงเป็นรีสอร์ทนะครับสร้างรั้วสูงเป็น ที่ล้างรถ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยรถมันผ่านเข้าไปวันนั้นมันจะไปจอดคาอยู่นานมากทั้งนั้นที่เป็นแผ่นดินฝ่ายไทยนะครับ ต้องไปนั่งพิสูจน์สิทธิ์อีกทีหนึ่งว่าเจ้าของที่ที่อยู่ตามแนวนั้นแล้วสร้างเป็นรีสอร์ทสร้างเป็นที่ฝากรถแต่ทำไมถึงทำรั้วสูงปิดมิดชิด ต้องไปดูพิสูจน์สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นของคนไทยไหมนะครับที่ปล่อยเช่าหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วมันคือสวมสิทธิ์แล้วก็เป็นนอมินีไหมแบบนี้ผมคิดว่าตรงนี้ก็คืออาจจะต้องร่วมกันในหลายภาคส่วนในการเข้าไปตรวจสอบครับ
ชาวบ้านบางส่วนให้ข้อมูลว่าเป็นไปได้ไหมที่ว่าจะมีอาจจะมีการเตรียมเปิดจุดผ่านแดน ชั่วคราวบริเวณในแถวหลักที่สี่สิบสาม
แถวหนองจานนะครับที่เหมือนจะมีการขยายบ่อนคาสิโน
อาจอ่า ครับ
ผมผมผมเข้าไปดูละ
จากปอยเปตครับ
ครับครับ
ก็คือเข้าไปดูในพื้นที่เขาบอกว่าเป็นจุดผ่อนปลน
อืม
นะครับมีการมีการสร้างทางรองรับ
อืม
นะครับ ตรงนั้นก็อาจจะเป็นข้อตกลงในช่วงที่ผ่านมาแต่วันนี้อาจจะต้องมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วว่ามันมีความเป็นไปได้หรือเหมาะสมที่จะทำหรือไม่
ครับ
นะครับจากความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับเพราะว่าในความเป็นไปของฝ่ายไทยเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเราอยู่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพาอะไรในฝ่ายเขมร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ต้องมาทบทวน
ครับข้อมูลในมุมทหารนะครับพบว่ากำนันลีถือเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ของกัมพูชาและก็โซนหนองจานไหม
เป็นครับ
อืม ขยายต่อไหมครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่เบิร์ต
<laughs> ขยายต่อสักนิดได้ไหมครับ
ความหมายคือว่าผมผมเนี่ยไม่ไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกมากนะครับผมก็มีเท่าที่สื่อมีแต่แต่รับทราบได้ว่ากำนันลีเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มีอิทธิพลในพื้นที่
ครับ ครับอืม
อืม เราเรามีมาตรการในการ แก้ปัญหาตรงนี้ไหมคะหลังจากนี้
มีครับผมวันนี้เนี่ยการแก้ปัญหาเนี่ยแสดงว่ามันล่วงเลยกว่าฝ่ายความมั่นคงทางการทหารแล้วนะครับจะต้องร่วมมือกับฝ่าย
อืม
ภาคเอกชนรวมหมายถึง ภาครัฐในกระทรวงอื่นๆด้วย
อืม ซึ่งตอนนี้กำนันลีที่ข่าวว่ามีภรรยาเป็นคนไทยแต่ตอนนี้เจ้าตัวก็อยู่กัมพูชาใช่ไหมนะข้อมูลจากทหารตอนนี้
ครับใช่ครับฮะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเย็นเย็นวันนี้เนี่ย ก็จะได้พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย
ครับ
นะครับเพื่อจะปรึกษาหารือกันในเรื่องที่มันเกินขีดความสามารถหรือว่าเกินอำนาจของฝ่ายทหารครับ
ครับโอเค
ครับ ครับพี่เบิร์ดครับขอถามเรื่องดราม่าคุณกันจอมพลังนิดนึงก็มีหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าไม่เหมาะสมในเรื่องนี้เช่นคุณภูมิธรรมคุณวิโรจน์เองส่วนตัวพี่เบิร์ดเองมองไงบ้างครับ
ผมคิดว่าในส่วนตัวผมอะผมมองว่า มองเจตนาที่ดีก่อนว่าเอ้ยเรารู้แล้วว่านั่นคือเจตนาที่ดีในการที่จะ หาช่องทางในการช่วยเหลือกันนะไม่ขัดข้องนะผมมองว่าผมไม่ขัดข้องแต่ส่วนการที่จะนำไปใช้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่วิธีการนำไปใช้ต่อจากนี้ครับแต่ยืนยันว่าการที่นำเสนอน้ำจิตน้ำใจที่จะมาช่วยเนี่ย เรายินดีต้อนยินดีรับแล้วก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณ
ครับแต่หลายคนก็เป็นกังวลว่าฝั่งเขมรจะเอาเรื่องนี้ไปไปขึ้นแบบศาลอะไรแบบนี้ครับ
ผมว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยมันเกิดการยั่วยุจากฝั่งเขมรก่อน อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการถ้าเรียกได้ว่าเป็นการตอบโต้ซึ่งกันและกันเนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมเหมาะควรก็เจ้ากันไป
โอเค
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดมองยังไงบ้างที่แบบมีอินฟลูเอนเซอร์หรือว่ายูทูบเบอร์มีแนวโน้มเข้ามาในพื้นที่หนองจานมากขึ้นมองยังไงบ้าง
นั่นแสดงว่าประชาชนส่วนนี้เนี่ยมีความตื่นตัวนะครับในการที่อยากที่จะมีส่วนร่วมมองว่าเป็นผลดี นะครับมองว่าเป็นผลดีเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้ลงมาสืบสภาพมากขนาดนี้ เมื่อมีคนสนใจมากขึ้น ความจริงหลายความจริงเนี่ยจะถูกปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอิทธิพลเถื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริต ผมคิดว่าการลงมาแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดเปิดโปงนะครับแล้วก็ก็แสดงให้เห็นว่า ฝ่ายไทยเราอะถือว่าเป็นเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยไม่ได้ปิดกั้น
ครับ
ครับ
เรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสมตรงนี้พี่เบิร์ดอยากฝากเตือนอะไรบ้าง
ไม่เลยครับผมคิดว่าแต่ละท่านเนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรไม่เหมาะสมจริงๆเวลาเขาทำไปด้วยด้วยอารมณ์เนาะแต่พอเวลาเขาทำไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อเขามองย้อนกลับมาเขาจะรู้ว่าพฤติกรรมไหนเกินไปพฤติกรรมไม่เหมาะสมแล้วผมแล้ววันรุ่งขึ้นหรือว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยเขาก็จะไม่ทำแบบนั้นอันนี้รู้กันเองแล้วเพราะว่า ไม่ต้องมีใครเตือนหรอกครับเพราะว่าฝ่ายเดียวกันพวกเดียวกันที่มาด้วยกันนั่นแหละจะเตือนกันเอง
ได้ครับขอบคุณพี่เบิร์ดมากครับได้ครับขอบคุณครับอันนี้ไม่ไปจุดไหนละ
โอเคขอบพระคุณครับ